สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ นี่ก็คือว่านงาช้างแคระนะคะ วันนี้จะมาชำให้ได้ปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะ ทำยังไงไปดูเลยค่ะ ก็จะทาปูนแดงเขานะคะ รอให้ปูนแดงแห้งแล้วค่อยชำค่ะ ต้นนี้ก็คืองาช้างแต่ใบยาวนะคะ ไม่ใช่แคระ พอดีเขาหักอยู่ แล้วก็แตกหน่อขึ้นมาค่ะ การชำก็ง่ายๆนะคะ อีกหน่อยเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมารอบๆต้นของเขาเลยนะคะ วันนี้ก็จะแยกหน่อออกจากต้นแม่นะคะ เพื่อให้เขาได้สมบูรณ์ขึ้นค่ะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินผสมกับปุ๋ยหมักไว้แล้วนะคะ สำหรับต้นแม่ก็กลบดินไว้เรียบร้อยค่ะ อีกหน่อยก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ